สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile ที เอช อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะพาน้องๆครับไปโหวต TOTS นั่นเองนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็น FIFA ยี่สิบสองนะครับเป็นภาคหลักนั่นเองครับแต่ว่าเราสามารถที่จะโหวตได้นะเพราะว่าภาคหลักเนี่ยก็จะเข้ามาภาค mobile นั่นเองนะฮะในเรื่องของการโหวตครับต้องบอกนิดนึงว่าจะมีการโหวตนะครับอยู่ สี่ ที่นะก็คือ หนึ่ง ก็คือ Community ก็คือเป็นลีกจากทั่วโลกนะครับที่มีนักเตะที่แบบเด่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอเมริกาใต้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นลีกที่เราแบบไม่ค่อยที่จะได้ติดตามนะครับสองก็คือพรีเมียร์ลีกนะครับสามก็คือบุนเดสลีกาสี่ก็คือลาลิกาสเปนนะครับแต่ว่ากันโชแล้วก็ลีกเอิงเนี่ยไม่แน่ใจนะว่ามีให้โหวตหรือเปล่าครับแต่ว่าเหมือนกับว่ามีสี่ลีกนะครับที่เห็นชัดๆนั่นเองนะฮะแต่ว่าในเรื่องของการเปิดโหวตเนี่ยก็จะมีตามช่วงเวลาครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นของพรีเมียร์ลีกอยู่นั่นเองฮะเราสามารถที่เข้ามาโหวตตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่แหละครับเนี่ยผู้รักษาประตูนะครับใครชอบใครก็สามารถที่จะโหวตได้เลยนั่นเองครับมีห้าคนนะครับของพรีเมียร์ลีกนั่นเองฮะอ่ะ อันที่สองนะครับก็จะเป็นกองหลังนะครับของพรีเมียร์ลีกนะครับพี่ก็ อยากได้ฟันไดนะฮะ ดีอาร์นี่มีแล้วนะจริงๆก็อยากได้ดีอาร์อยู่เหมือนเดิมแหละนะ ก็คงจะเป็นดีอาร์นั่นแหละนะฮะ นะ ดูท่าแล้วนะครับ อ่ะ แบ็กซ้ายแบ็กซ้ายเราเอาใครดี แบ็กซ้ายขอเป็นโรเบอร์สันแล้วกันนะ แบ็กขวานั่นก็น่าจะเป็นอาโนแล้วกันนะครับเอาคันเซโลดีกว่า คัน อ่ะแบ็กซ้ายเอาเป็นคันเซโลแล้วกันนะครับแบ็กขวาก็น่าจะเป็นอาโนแล้วกันนะฮะกองกลางนะครับก็จะเป็น เดบรอยแน่นอนนะฮะ กองกลางนี่มีค่อนข้างที่จะหลายคนมากๆเลยนะฮะ อ่าเป็นบูโน่แล้วกันนะครับแล้วก็ กองกลางตัวรับนะครับก็น่าจะเป็นฟาบินโญ่แหละนะ มาถึงกองหน้านะครับ เลือกไม่ยากกองหน้ากองหน้านี่ให้ซาร่าเลยแล้วกันนะ คนที่สองน่าจะเป็นอ่ะซาร่านะครับแล้วก็ ตรงนี้น่าจะเป็นมานี่แล้วกันนะ คร่าวๆประมาณนี้นะครับเราก็สามารถที่จะโหวต สิบเอ็ด ผู้เล่น ของพรีเมียร์ลีกได้นั่นเองนะฮะก็จะมีเวลาจำกัดให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะประกาศผลโหวตอีกทีนึงว่าใครจะติด top สิบเอ็ด คนของพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะฮะเสร็จแล้วเราก็โหวตไปนั่นเองครับโอเคก็คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันครับอย่าลืมเข้าไปโหวตนะเดี๋ยวพี่ปักลิงก์ไว้ให้นะครับเพื่อที่จะได้โหวตง่ายๆนั่นเองครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนจากสายฟรีนะครับผมเป็นสายสนับสนุนเกมนะครับผมพี่ป๊อปมีร้านแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองครับมีบริการเติม FIFA Mobile เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมรับเติมทุกแพ็คทุกราคาในเกมนะครับผมราคาถูกเกม สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผมสะดวกปลอดภัยใช้เวลาเติม ห้าถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นครับและทุกการเติมมีใบเสร็จไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอนและที่สำคัญครับเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับผมลิงก์เพจร้านพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถไปช็อปกันได้เลยนะครับ